สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิป Timeless ทั้งหมด 12 ราศีที่กิ่งฟ้าจะแยกคลิปให้ไว้อย่างเช่นเดิมนะคะภายใต้หัวข้อเดียวกันเลยคือเรื่องใหญ่สำคัญอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 24 วันนี้นะคะ ที่ทำไมต้องเป็นเลข 24 วัน เพราะว่าช่องของกิ่งฟ้าที่ทำมา 8-9 ปีเป็นเลขประจำตัวกิ่งฟ้าไปแล้วนะคะ 2465 นะคะ ก็เลยเอาเลข 24 ขึ้นมาละกันนะคะบางทีจะเป็นแบบ 15 วันบ้าง แต่อันนี้เป็น 24 วันนะคะ ก็ขอทุกท่านดูอย่างมีสตินะคะดูเป็นแนวทางพอ ดูเป็นแนวทางและ guideline ต่างๆนะคะ เพื่อรับกำลังใจเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ฉะนั้นดูตรงนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ถ้ามีอะไรที่พี่ไพ่ต้องการจะเตือนกิ่งฟ้าก็จะเตือนตามพลังงานไพ่นั่นแหละ กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณอาจจะได้กำลังใจได้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆกลับไปนะคะ อาจจะสร้างแรงฮึดสู้ในการดำเนินชีวิตต่อไปให้กับทุกท่านนั่นเองนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะ คือมันเป็นปัญหามากๆ เพราะว่าบางท่านก็ฟังเร็วแบบระดับของกิ่งฟ้าไม่ได้ก็คือมันสามารถปรับได้ค่ะ แต่บางคนหลายคนชอบฟังในระดับนี้กิ่งฟ้าเชื่อว่ากิ่งฟ้าแบบเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดแล้วอะค่ะ แล้วก็มันปรับได้เท่านี้ ฉะนั้นใช้ YouTube ในการปรับละกันนะคะในตัว setting หรือฟันเฟืองนะคะ มันจะมีอยู่ปุ่มด้านบนใน YouTube นะคะ คุณไปกดได้เลย มันจะเรียกว่า playback speed หรือปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะ คุณสามารถที่จะปรับมันได้ ถ้าอยากให้เป็นเร็วขึ้นก็กดเร็วขึ้นได้เลย speed ให้มันเร็วขึ้นไปเลย ถ้าอยากช้าลงก็ปรับช้าลงได้ แต่ถ้าอยาก normal speed แบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าแต่ละคนฟังแบบในเรื่องความ speed ไม่เหมือนกัน อันนี้กิ่งฟ้าเข้าใจนะ ถัดไปถ้าใครอยากดูเป็นดวงรายเดือน ดวงรายปี กิ่งฟ้าทำเอาไว้ทุกๆเดือนอยู่แล้ว แล้วก็ทำทุกปีเลยนะคะ สามารถไปดูใน playlist ด้านล่าง หรือว่าเข้าไปดูในช่องของกิ่งฟ้าได้เลย ส่วน Pick a Card Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ก็จะมีเป็นการเลือกพี่หินต่างๆนะคะ แล้วก็ Lucky Charm Stone ที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์กิ่งฟ้าในการทำนายดวงเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถไปดู playlist ที่แปะใต้ description ได้เลย มีหลากหลายร่วมหลายร้อย EP ก็สามารถไปดูกันเพลินๆกันได้เลย ถ้าเกิดรู้สึกเบื่อรู้สึกเหงานะคะโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะขออนุญาตแจ้งก่อนเลยว่าถ้าใครไม่อยากฟัง part นี้สามารถกด skip ข้าม หรือไปกด time stamp ด้านล่างได้เลยนะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้าจะขออนุญาตป้ายยาค่ะต้องขอแจ้งทุกท่านก่อนว่าตอนนี้ YouTube มีให้แปะ Product ด้านล่างนะคะ กิ่งฟ้าก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นหรือค่าขนมเล็กๆน้อยๆนะคะในการต่อยอดในการพัฒนาช่องให้กับทุกท่านได้ดูต่อไป เนื่องจากกิ่งฟ้าทำคลิปตรงนี้คุณไม่ต้องเสียค่า member หรือไม่ต้องเสียใดๆทั้งสิ้นคือเข้ามาดูเป็นการกุศลได้เลยนะคะ กิ่งฟ้ายินดีที่จะทำคลิปตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าเหตุผลที่กิ่งฟ้าไม่ได้เปิด membership เพราะว่าอยากให้ทุกท่านดูพร้อมกัน อันนี้ส่วนบุคคลนะคะแต่ละคนแต่ละช่องจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่กิ่งฟ้าอยากให้ทุกท่านดูพร้อมกัน แล้วก็ อยากให้ทุกท่านดูตรงนี้เป็นกำลังใจต่อไปนั่นเองนะคะ ส่วนคลิปต่างๆนะคะที่กิ่งฟ้าทำเนี่ยกิ่งฟ้าทำแบบไม่ได้มีสปอนเซอร์นะคะ ก็เลยคิดว่าการแปะ product ที่กิ่งฟ้าป้ายยาเอง no spon นะคะ ที่กิ่งฟ้าใช้เองจริงๆ แล้วคิดว่าดี และหลายๆท่านก็ชอบถามกันเข้ามา กิ่งฟ้าก็เลยมาทำในคลิปนี้รวบรัดเอาไว้นะคะ สั้นๆคร่าวๆเฉยๆนะคะอ่ะคนจะต้องถามแน่ๆว่าลิปสติกวันนี้กิ่งฟ้าใช้อะไร สีโดดเด่นมากเลยนะคะ ใช้อย่างเดียวลิปสติกอันเก่ากิ่งฟ้าไม่ได้ใช้แล้ว เพราะกิ่งฟ้าชอบยี่ห้อนี้มากมากๆมากๆนะคะดินโตนะคะ คือเป็นยี่ห้อที่ ราคาย่อมเยาแล้วก็สีชัดมาก นี่คือใช้สีอันเดียวจบ ไม่มีอะไรเลย อาจจะมีแค่เพิ่มลิปกลอสที่ไม่ได้มีสีเพิ่มให้มันแวววาวเท่านั้นเองนะคะ อันนี้จะเป็น Dinto Blur Glowy Lip Tint นะคะ 218 ชื่อว่า Memento Mori นะคะ กิ่งฟ้าซื้อมาหลากหลายสีมาก แต่วันนี้เลือกใช้สีนี้นะคะ ก็สามารถไปตามกันได้ แพ็กเกจเขาดีมากๆนะคะแล้วก็ สำหรับที่ปัดขนตาวันนี้มีอันใหม่มาแนะนำนะคะของ Odbo ดีมากเวอร์นะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้าเห็นแบบอินฟลูเอนเซอร์นะคะแบบพอสอจีนใช้กันเยอะมากอย่างเงี้ย นะคะ มันเป็นอย่างเงี้ยคุณมันดีมากค่ะ เพราะว่าอะไรมันทำให้แบบเส้นผมมันเรียงกัน แล้วราคาย่อมเยามากจริงๆนะคะ แล้วส่วนเสื้อวันนี้ที่กิ่งฟ้าใส่เพราะหลายคนก็ชอบถามว่าเสื้อผ้ากิ่งฟ้าใช้อะไรนะวันนี้นะคะที่กิ่งฟ้าชอบมากๆซื้อมา 3-4 ตัวจากเขานะคะ ก็คือตัว Maison นะคะ แปลว่าบ้านนั่นเอง Maison นะจ๊ะด้านหลังก็สวยมากๆ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะทุกคน <laughs> โอเค ให้ดูประมาณนี้นะคะ เป็น oversize ค่ะ คือกิ่งฟ้าชอบใส่อะไรที่แบบมันสบายๆ ผ้าเขานุ่มมากนะคะ แล้วก็ไม่บาดผิวอะไรเลยอ่ะ คือชอบมากๆ ก็เลยอุดหนุนเขามา 3 ตัวนะคะ ชอบมากนะคะ ก็ไปตามกันได้ กิ่งฟ้าปักตะกร้าเอาไว้ด้านล่างนะคะ ก็สามารถคลิกตามกันได้เลย ส่วนพี่ไดซันเจ้าเดิมเจ้าเก่าดีมากๆ ตอนนี้ฝุ่น PM คือเยอะสุด ไม่รู้จะเยอะยังไง กิ่งฟ้าเตือนในคลิปก่อนที่เป็น timeless อะไรเรื่องใหญ่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณ 15 วัน อันก่อนเวอร์ชันอันก่อนนะคะ อันนั้นว่าแบบฝุ่นหรือว่าพวกอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจอย่าปีนี้มันอาจจะมาต้องระวังนิดนึงก็สามารถใช้พี่ไดซันถ้าคุณอยู่ที่บ้านที่พักอาศัยต่างๆนะคะ ในการที่จะกรองอากาศมันอาจจะมีลมเล็กๆเหมือนพัดลมเล็กๆแต่มันไม่ใช่พัดลมนะคะมันคือที่กรองอากาศนะคะ ก็สามารถไปตามพี่ไดซันกันได้กิ่งฟ้าใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าจากไดซันคือเยอะมากทั้งเครื่องเป่าผมนะคะ ทั้งแบบที่หนีบต่างๆ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะเครื่องกรองคือสุดแล้วของเขากิ่งฟ้าชอบมากนะคะ ก็สามารถไปกดตะกร้าตามกิ่งฟ้ากันได้เลยนะคะ ถ้าใครกดกิ่งฟ้าขอขอบคุณมากๆล่วงหน้านะคะ ที่ทำให้กิ่งฟ้าได้นำส่วนเงินเล็กๆน้อยๆนะคะนำมาพัฒนาช่องต่อไปให้กับทุกท่านได้ดูนั่นเองนะคะ หรือท่านใดจะแบบอยากกด Super Thanks ก็ขอบคุณมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเรื่องใหญ่สำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 24 วันนี้คืออะไรคือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ Sustenance Divine Support Energetic Movement พระแม่คงคา พระราหู แล้วก็พระสรัสวดีนะคะ Page of Wands Ten of Wands Seven of Cups Five of Pentacles Ten of Swords Queen of Cups The Hermit Eight of Swords Nine of Pentacles The Chariot โอเค เป็นยังไงบ้าง อันดับแรกนะคะ สิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นเป็นคำเตือนก่อนละกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ การใช้เงินหรือว่ากิเลสเนี่ยมันจะยั่วยุคุณเยอะนิดหนึ่งนะคะ มันอาจจะเป็นจังหวะดวงก็ได้ แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าบางทีมันก็อยู่ที่ตัวเรานั่นแหละนะคะแต่ถ้าเราบอกว่าเรา control เรื่องกิเลสตัณหาของเราได้ กิ่งฟ้าดีใจด้วยว่าเราเป็นมนุษย์เหนือดวง แต่ถ้าเรารู้สึกว่าช่วงนี้ว่าใช้เงินเก่ง หรือว่าแบบไปซื้อกับสิ่งที่มันอาจจะแบบมีอยู่แล้วหรือไม่จำเป็นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ละไปก่อนละกัน หรือว่าถ้าพูดตรงๆ ถ้าจะลงทุนทำอะไรตอนนี้คือเว้นไปก่อนละกันนะคะ คืออาจจะรอสักประมาณอีก 1-2 เดือนค่อยวางแผนว่ากันใหม่อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าจงทำในสิ่งที่ตัวเอง ทำค้างเอาไว้ แล้วเหมือนไพ่ขึ้นเหมือนแบบการสานต่อในสิ่งที่ตัวเองทำค้างเอาไว้นะคะ หรือว่าไปต่อกับบางสิ่งบางอย่างที่มันแบบ ทางสะดวกหรือว่าไม่ทำให้เราเสี่ยงมากจนเกินไปจะดีกว่านะคะทำอย่างนั้นก่อนดีกว่านะเพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าหนึ่งอย่างถ้าสมมติคุณจะร่วมลงทุนอะไรกับใครนะคะต้องระวังมากๆคือการโดนหักหลังการหลอกลวงนะคะหรือว่าการลงทุนอะไรที่มันเป็นความเสี่ยงแล้วมันอาจจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีที่จะตามเข้ามาแต่ถ้าเราบอกไม่ได้ทำสิ่งนี้เราระวังตัวเองอ่ะเราก็ถือว่าข้ามคำทำนายนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้า เราเองกำลังจะทำอะไรบางอย่างอยู่ก็ช่วงนี้ระวังนิดนึงด้วยแล้วกันแล้วก็ถ้าสมมติคุณเข้างานปาร์ตี้สังสรรค์มันเป็นสิทธิ์ของคุณค่ะไม่ว่ากันมันเหมือนมันเป็นมนุษย์เราก็มันมีปาร์ตี้สังสรรค์ได้แต่แค่ว่าเมาและอย่าขับเท่านั้นเลยนะคะไม่ฉะนั้นคุณทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนมีปัญหาตามมาแน่นอน 1,000,000% ระวังให้มากนะตรงจุดนี้แต่ถ้าเราบอกเราอาจจะไม่ได้ดื่มหรือไม่ได้แบบสังสรรค์หรือว่าดื่มแล้วมีสติอยู่ก็ดีนะคะประมาณนั้นนะคะ แต่ไพ่ก็นั่นแหละเขาขึ้นเตือนในเรื่องเหล่านี้ต้องระวังมากๆเท่านั้นเองอะแต่นอกนั้นเรามาฟังสิ่งดีๆกันดีกว่านะคะช่วงนี้กิ่งฟ้ามองว่าถึงแม้คุณเองอาจจะต้องทำงานหนักอยู่บ้างแต่คุณจะมีรายได้เข้ามาโอเคมากขึ้นกว่าเดิมหรืออาจจะแปลว่าหมุนเงินที่อาจจะคล่องมากขึ้นกว่าเดิมแต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกถ้าเอาเงินไปใช้กับสิ่งที่มันไม่จำเป็นหรือกิเลสมากเกินไปหรือการเข้าสังคมมากเกินไปมันอาจจะเกิดปัญหาตามมาได้แต่ถ้าเรา control ตรงจุดนี้เราดูดวงตรงนี้เพื่ออะไรคะอยู่เหนือดวง รู้เอาไว้จะได้แก้ไขป้องกันได้ท่วงทีได้ทันท่วงทีเนาะฉะนั้นเราบอกว่าใช้เงินก็มีสตินิดนึงเท่านั้นเองนะคะแต่จริงๆเงินของคุณดีมันเหมือนจะเข้ามามากกว่า1ช่องทางก็ได้หรืออาจจะได้เงินพิเศษตามมาก็ได้แต่บางท่านอาจจะมีโอกาสได้กลับไปทำอะไรเดิมๆเก่าๆหรืออาจจะได้มรดกตกทอดของล้ำค่าของมีค่ามาจากการสืบทอดตระกูลมาหรือว่าเราต้องรับงานเหมือนไม้ต่อจากบุคคลอื่นก็เป็นได้นะคะแล้วจะบอกเลยว่าวาจาของคุณจะศักดิ์สิทธิ์มากๆฉะนั้นหนึ่งอย่างจงพูดแต่สิ่งดีนะคะสิ่งที่เป็นมงคลแต่ถ้าเราต้องใช้คำพูดในเชิงตักเตือนคนอื่นก็ต้องใช้คำพูดอย่างมีเหตุผลแต่อย่าใช้คำพูดไปในเชิงสาปแช่งเด็ดขาดนะคะมันจะทำให้ปัญหาตามมาแน่นอนแล้วก็กรรมไม่จบไม่สิ้นกับบุคคลนั้นถ้าเราเองไม่อยากเจอบุคคลนั้นถึงแม้เขาจะไม่ดีกับเราแล้วแบบฉันอยากสาปแช่งมากมันจะต่อกรรมไม่จบไม่สิ้นอโหสิกรรมให้ได้ไม่ได้บอกว่าต้องอโหสิกรรมภายในวันนี้พรุ่งนี้แต่จงอโหสิกรรมให้ได้นะคะใจคุณจะเบาชีวิตของคุณจะดีขึ้นนะคะรวมถึงจะบอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักรักษาคุ้มครองถ้าเราหมั่นกระทำในสิ่งที่ดีพลังงานมันขึ้นการพิสูจน์อะค่ะช่วงนี้คุณเองอาจจะแบบสมมติต้องทำงานโปรเจกต์หนึ่งแล้วเหมือนต้องพิสูจน์ตัวเองกับลูกค้าอันนี้เป็นต้นอันนี้ยกตัวอย่างเฉยหรือว่าอยู่ในช่วงของ probation คือการทดลองงานก็ได้หรืออยู่ในช่วงของการที่เราเองอาจจะต้องแบบพิสูจน์ฝีมือศักยภาพของเราให้เต็มที่มากๆจงเต็มที่กับมันคุณทำได้นะคะเป็นกำลังใจคุณมากๆเลยนะคะเพราะช่วงนี้คุณอาจจะต้องมีหลากหลายเรื่องที่ต้องวิ่งเต้นต้องทำแต่ถ้าใครเป็นอาชีพที่ต้อง เป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นอาชีพที่ต้องให้คำปรึกษาคนอื่น เหมือนต้องวิ่งเต้นต่างๆหรือว่าต้องทำงานหลากหลายอย่างหรือเป็นอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่อง การสอนอะไรเงี้ยอย่างที่กิ่งฟ้าว่าคือครูบาอาจารย์เนาะหรือเป็นอาชีพต้องเดินทางไม่อยู่ติดกับที่หรือเป็นอาชีพต้องใช้การจินตนาการหรือเปิดร้านอาหารตอนกลางคืนก็ได้หรือทำงานแบบเป็นกะอย่างเช่นโรงแรมอะไรเงี้ยนะคะหรือทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นหรือว่าพวกแนว entertain นักดนตรีนักร้องหรือว่าต้องอาชีพต้องใช้คำพูดต่างๆช่วงนี้เด่นแบบมากๆจะทำเงินได้ดีพูดดีจะเป็นศรีแก่ตัวมากพูดดีจะทำเงินทำทองให้กับคุณพูดแล้วจะมีคนเชื่อฟังพูดแล้ววาจาของคุณศักดิ์สิทธิ์จะมีคนนับหน้าถือตาคุณหรือให้เกียรติคุณหรือว่าคุณโน้มน้าวจิตใจคนได้เก่งคำพูดของคุณจะเหมือนมีหลักการมีน้ำหนักมากๆจนคนเชื่อถือคุณฉะนั้นพูดในสิ่งที่ดีดีกว่าเนาะพลังงานขึ้นดีมากตรงจุดนี้โดยเฉพาะวาจาของคุณเป็นเอกมากๆจริงๆนะคะหรือการสื่อสารพิมพ์แชทโพสต์คุยสื่อออนไลน์ก็ยังได้เลยนะคะ แล้วก็มันเหมือนช่วงนี้ถ้าใครกำลังเรียนกำลังศึกษาอยู่อะค่ะมันเหมือนกับว่าโอเคมากๆไปรอดนะคะแต่บางคนอาจจะต้องใช้เงินไปกับเรื่องค่าเล่าเรียนเยอะเหมือนกันในการเรียนรู้เพิ่มเติมแต่บางคนอาจจะเป็นการเรียนรู้เพื่อต่อยอดในเรื่องธุรกิจต่างๆหรือว่างานอดิเรกก็ได้หมดค่ะถ้าเราหมดเงินไปกับตรงจุดที่มัน สำคัญหรือหมดเงินไปกับสิ่งที่จำเป็นหรือเป็นประโยชน์แก่ตัวเราไม่ว่ากันนะคะ แต่กิเลสอะไรที่มันตัดได้จงตัดละกันนะคะสัตว์คู่บุญบางคนอาจจะมีสรรพสัตว์เลี้ยงหรือได้สรรพสัตว์เลี้ยงมาหรือบางคนอาจจะมีเพื่อนคู่หูหรือมีคนคอยแบบคอยช่วยเหลือเราดีหรืออุปถัมภ์เราหรือเมตตาเราดีมากๆเลยนะคะแต่ช่วงนี้คือจะบอกเลยว่าให้เรามาระวังเรื่องสุขภาพโดยเกี่ยวกับเรื่องพวกทางเดินหายใจ ฝุ่นตอนนี้มันมาอยู่แล้วเนาะ ทางเดินหายใจเกี่ยวกับเรื่องการที่เราอาจจะแบบไปที่สาธารณะตอนนี้ถ้าเป็นไม่ได้ใส่หน้ากากบ้างก็ดีนะคะเพราะว่าอะไรก็ไม่แน่นะคะมันอาจจะแบบมีโรคภัยที่เกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจ มันกลับมาหาตัวเราได้นะคะแล้วก็ ถ้า เราอยู่ดีแบบคนที่มันเยอะๆอย่าลืมที่จะใส่หน้ากากจริงๆอันนี้คือเตือนหลายรอบมากเพราะว่าไพ่ขึ้นเตือนว่าระวังอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจหรือภูมิแพ้ผื่นคันหรือว่าบางทีหาสาเหตุไม่ได้ว่าเอ๊ะมันเกิดเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องระวังนิดนึงด้วยละกันนะคะ ชีวิตของคุณช่วงนี้ถ้ามันเกิดปัญหาจะมีคนมาช่วยแก้ไขหรือคุณจะแก้ไขด้วยตัวของตัวเองได้มันเหมือนมีการแก้ได้ตรงจุดแก้ได้ทันท่วงทีหรือว่ามันมีการหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีคู่ทรัพย์ค่ะจะมีคนคอยช่วยเหลือหรือบางคนอาจจะแปลว่าเจอคู่ที่มาทำธุรกิจด้วยมาทำงานด้วยทุกอย่างต้องวางแผนให้ดีก่อนละกันนะ แล้วก็ต้องมีสัญญาและลักษณ์อักษรที่ถูกต้องตามกฎหมายถ้าใครกำลังที่จะแบบ เหมือนถ้าใครโสดอยู่อะค่ะถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองแต่ถ้าเราไม่ได้ออกไปไหนหรือไม่ได้เจอใครใหม่ๆมันก็เจอยากเนาะต้องบอกแบบนี้เพราะว่าลึกๆบางทีบางคนเนี่ยเป็นคนที่แบบอาจจะไม่ค่อยอยากยุ่งกับอะไรกับใครมากฉันโอเคฉันไปลุยเรื่องงานเรื่องเงินดีกว่ารักไม่ยุ่งมุ่งแต่งานไม่ว่ากันดีนะคะเพราะว่าไม่มีงานไม่มีเงินลำบากแต่ถ้าเราบอกว่าเรากำลังคุยกับใครสักคนหนึ่งอะค่ะถ้าศีลเสมอกันไม่ใช่แค่เรื่องทัศนคตินิสัยอันนี้เอาไม่มองโลกสวยนะเอาบนความเป็นจริงฐานะทางสังคมต้องคล้ายๆคลึงกันด้วยนะคะไม่ใช่ว่าพากันเหนื่อยจนลำบากไปเลยอะไรเงี้ยหรือบางคนมันต่างกันมากอะไรเงี้ยในบางมุมนะคะฉะนั้นเลยบอกไพ่มันขึ้นว่าคุณอาจจะเจอคนที่ทัศนคติตรงกัน สถานะต่างๆคล้ายคลึงกันไม่มากไม่น้อยกว่ากันคือพอๆกันอยู่อะค่ะที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะคะหรืออาจจะมีการที่จะแบบ คุยกันแล้วเหมือนเป็นคู่รักไม่พออาจจะเป็นคู่ธุรกิจร่วมกันก็ยังได้ในอนาคตนะคะอนาคตนะนี่กิ่งฟ้าหมายถึงแต่จริงๆบางท่านที่โสดอยู่อะถ้าคุณกำลังคุยกับหลากหลายคนมันก็แปลว่าเป็นการเลือกคนที่โอเคที่สุดเป็น choice ที่โอเคมากที่สุดนะคะมีเหมือนมีการเลือกสรรอยู่ในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะทุกๆอย่างในชีวิตของคุณช่วงนี้โอกาสมันเข้ามาอย่างรวดเร็วจงรีบคว้าโอกาสเอาไว้ถ้าโอกาสตรงนั้นรู้สึกว่ามันไม่มีมาบ่อยๆแล้วนะคะและไพ่ขึ้นว่าหมั่นนั่งสมาธิไพ่ขึ้น9คือเลข9คืออย่างน้อย 1-9 นาทีหรือ 5-9 นาทีจะยิ่งดีต่อตัวคุณใครทำใครได้นะคะนั่งสมาธิหรือหากิจกรรมทำให้เกิดสมาธิจะช่วยคุณได้ดีมากๆแล้วก็เวลาทำบุญต่างๆกิ่งฟ้าจะเป็นคนที่เวลาอุทิศส่วนกุศลนะจะให้กับเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเราให้กับคนที่มีพระคุณ ให้กับครูบาอาจารย์ แล้วก็ให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วก่อน ในโหมดของครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์กิ่งฟ้าจะให้กับปู่พญายมราชด้วยกิ่งฟ้าผู้ว่าปู่นะคะ คือในสายของหลวงพ่อฤาษีกิ่งฟ้าเป็นสายหลวงพ่อฤาษีพระคาถาเงินล้านที่กิ่งฟ้าสวดเป็นประจำอันแต่ละคนมีไม่เหมือนกันโอเคนะอันนี้กิ่งฟ้าถือว่าพูดว่าตัวกิ่งฟ้าเองนะ กิ่งฟ้าก็จะมีการอุทิศส่วนกุศลให้กับพญายมราชด้วยนะคะ ประมาณนี้นะแนะนำเพิ่มเติม หรือลองไปหาบทกรวดของเขาเรียกว่าบทแผ่เมตตาหรือกรวดน้ำของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงเขียนว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็ได้แต่กิ่งฟ้าจะเรียกว่าหลวงพ่อฤาษีนะคะหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงประมาณนั้น แล้วก็การทำบุญต่างๆแล้วแต่เราเลย อันนี้คือขอไม่จำกัดละกันทำได้หมดเลย ทุกการทำบุญไม่ว่าทำบุญกับคนหรือสรรพสัตว์ทั้งหลายทำได้หมดเลย แล้วก็จะทำให้คุณเองมีไฟในการทำสิ่งต่างๆมายิ่งขึ้น คือบุญกุศลนะคะ บางทีแรงบุญเราอาจจะมองไม่เห็นแต่มันสัมผัสได้ว่าชีวิตของคุณมันกำลังจะดีขึ้น หรือว่าเรามีแรงฮึดสู้ หรือมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ หรือมีไฟในการทำอะไรมากขึ้น หรือได้รับการชื่นชมชื่นชอบมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนเป็นที่รักมากยิ่งขึ้นนั่นเองโหระไพ่ขึ้นดีมากใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎคือหมดทุกข์หมดโศกค่ะ อะไรที่มันมีกำลังจะหลุดพ้นออกไป สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา ฉะนั้น 24 วันนี้เป็น 24 วันที่ดีสำหรับตัวคุณนะ แต่ถ้าอะไรที่กิ่งฟ้าเตือนขอให้คุณระมัดระวัง แล้วก็ จงแค่แบบอย่าไปเครียดกับมันแค่ระมัดระวังเอาไว้เฉยๆนะคะ อะไรที่มันดีก็เก็บเป็นกำลังใจนะคะ จริงๆพลังงานไพ่ขึ้นเป็นทิศทางที่ดีก็ขอให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายเด็กเพวันนี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนกันนะคะ และตอนนี้มีการแปะ Product เอาไว้ด้านล่างนะคะ ถ้าท่านใดกดตะกร้าหรือ Product ด้านล่างที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้กิ่งฟ้าก็จะได้ค่าขนมหรือค่าคอมมิชชั่นเล็กๆในการต่อยอดในการพัฒนาช่องต่อไปนั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนมากอยากจากใจจริงเลยนะคะ หรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ